หนังสือเสียงเรื่อง เลี้ยงลูกอย่างไรให้ได้ EF เสริมสร้าง EF และทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้ลูกน้อย ด้วยวิธีง่ายๆที่ได้ผล นายแพทย์ประเสริฐผลิตผลการพิมพ์ เขียน กอบพร ธิระเจริญสกุล อ่าน บทที่ ยี่สิบหก การทบทวนหลังปฏิบัติการ หรือ เอ เอ อาร์ หรือ After Action Review หลังการเรียนรู้ด้วยโจทย์ปัญหาเป็นฐานแต่ละครั้ง ครูสมัยใหม่จะพานักเรียนทำการทบทวนหลังปฏิบัติการที่เรียกว่า เอ เอ อาร์ หรือ After Action Review โดยมีวัตถุประสงค์ให้นักเรียนแต่ละคนได้ทบทวนว่าตนเองเรียนรู้อะไร ในทางปฏิบัติ ครูสมัยใหม่จะจัดประชุมกลุ่มนักเรียน เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนตอบคำถามสองข้อ นั่นคือ ตัวเองรู้สึกอย่างไรกับ พี บี แอล ที่จบไป และตัวเองได้เรียนรู้อะไรบ้าง คำถามแรกเป็นคำถามนำความรู้สึก เพื่อให้สมองมองเห็นองค์รวม คำถามที่สองจึงลงรายละเอียดของสิ่งที่ได้หรือความรู้ที่ได้ ทั้งนี้ครูและครูพี่เลี้ยงก็ตอบคำถามสองข้อนี้เช่นกัน ในบางโรงเรียนกำหนดให้นักเรียนเขียนบันทึกประจำสัปดาห์ เรียกว่า Journal เพื่อทบทวนตนเองในทุกสัปดาห์ว่า รู้สึกอย่างไรและได้เรียนรู้อะไร การพูดหรือการเขียน เอ เอ อาร์ เปรียบเสมือนการกดแป้นบันทึกหรือเซฟเอกสาร บทที่ ยี่สิบเจ็ด การประชุมครูที่เน้นนักเรียนเป็นศูนย์กลาง หรือ พี แอล ซี หรือ Professional Learning Community โรงเรียนสมัยใหม่จัดให้มีการประชุมครูที่เน้นนักเรียนเป็นศูนย์กลาง คือ พี แอล ซี หรือ Professional Learning Community เพราะครูเป็นมืออาชีพและเป็นวิชาชีพ คือ Professionals เป็นนักวิชาการ ครูมีหน้าที่อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งที่จะพูดคุยกันเรื่องนักเรียนเป็นรายบุคคลอย่างตั้งใจ วัตถุประสงค์ของ พี แอล ซี มิใช่เพื่องานบริหาร มิใช่การประชุมประจำเดือนของหน่วยงานที่มีวาระแจ้งให้ทราบ ทบทวนรายงานการประชุม เรื่องสืบเนื่อง และเรื่องเสนอเพื่อพิจารณา แต่ประชุมเพื่อสำรวจว่า พี บี แอล ที่ได้ทำไปในแต่ละสัปดาห์ ได้สร้างการเรียนรู้หรือการเปลี่ยนแปลงให้เกิดแก่พัฒนาการทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของนักเรียนอย่างไร ในทางตรงข้าม นักเรียนเป็นรายบุคคลมีความก้าวหน้าในพัฒนาการทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างไร และถ้า พี บี แอล นั้นๆยังไม่ดีพอ เราจะปรับปรุงพัฒนา พี บี แอล ให้ดียิ่งขึ้นได้อย่างไร โรงเรียนสมัยใหม่ไม่มีครูฝ่ายปกครอง ไม่มีการโทษพ่อแม่ เมื่อพบเด็กที่ไม่พัฒนาไปตามครรลองที่ควรจะเป็นหรือเกเร หรือนิสัยไม่ดี สมมติฐานของเราคือ พี บี แอล ที่ได้ทำไปยังไม่ดีพอ ที่จะให้เด็กคนนั้นมีส่วนร่วม และไม่สามารถพัฒนา Self Esteem ของเด็กคนนั้นได้ โรงเรียนสมัยใหม่หรือ พี แอล ซี จะไม่ทิ้งเด็กสักคนไว้ข้างหลัง วิธีการคือ ให้ครูแต่ละคนได้ทำ Storytelling คือเล่าเรื่องพฤติกรรมของเด็กนักเรียนเป็นรายบุคคลอย่างแท้จริง ก่อนที่จะช่วยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และช่วยกันพิเคราะห์ พัฒนาการทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การประชุม พี แอล ซี ที่ดี ครูแต่ละคนจะได้เปิดมุมมองใหม่ที่มีต่อนักเรียน ต่อ พี บี แอล และต่อกระบวนการเรียนรู้ที่ดำเนินไปของโรงเรียนทั้งหมด และเป็นองค์รวม โรงเรียนสมัยใหม่ไม่ทำงานคนเดียว โรงเรียนสมัยใหม่ใช้ พี บี แอล เป็นเครื่องมือสร้างกระบวนการเรียนรู้และทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะต้องใช้ทรัพยากรและแหล่งเรียนรู้มาก นั่นคือ โรงเรียนควรเป็นของชุมชน โดยชุมชน เพื่อชุมชนด้วย และพ่อแม่เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ถ้าทำไม่ได้ โรงเรียนจะฉายเดี่ยว ทำให้ต้นทุนสูงมากจนทำไม่ได้ หรือเก็บค่าเล่าเรียนสูงมากจนคนส่วนใหญ่ของประเทศเข้าไม่ถึง โรงเรียนสมัยใหม่ควรรับผิดชอบต่อพ่อแม่และชุมชน ผู้อำนวยการ ครูใหญ่ รับผิดชอบกับชุมชน มิใช่รับผิดรับชอบต่อเจ้ากระทรวงหรือปลัดกระทรวง ทำผิด ทำไม่ดี ไม่มีคุณภาพ ต้องไปรับผิดกับพ่อแม่ มิใช่ไปรับผิดต่อคนอื่น โรงเรียนสมัยใหม่ต้องหันหน้าไปที่ชุมชน มิใช่หันหน้าไปที่อื่น โรงเรียนสมัยใหม่ประชุมครูด้วย พี แอล ซี เพื่อทบทวนกระบวนการ พี บี แอล ดังนั้นพ่อแม่และชุมชนควรมีส่วนร่วมในการประชุมนี้ด้วยตามสมควร เพื่อให้ทุกคนเห็นว่า โรงเรียนทำอะไร อย่างไร ทำแล้วนักเรียนดีขึ้นตรงไหน อย่างไร แล้วชุมชนจะมีใจหรือทรัพยากร หรือแหล่งเรียนรู้มาช่วยเสริมอย่างไร บทที่ ยี่สิบแปด บันไดเจ็ดขั้นจาก EF สู่ทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่บทที่หนึ่ง เราเริ่มต้นด้วยพีระมิดพัฒนาการ สร้างฐานแรกได้ ชั้นต่อๆมาก็จะง่ายขึ้น ฐานแรกดี ชั้นบนดีด้วย หากไม่มีตัวตน จะเอาตัวตนที่ไหนมาควบคุม และเอาตัวตนที่ไหนไปต่อไป เรามาทบทวนกัน ขั้นที่หนึ่ง ช่วง สิบสอง เดือนแรก สร้างแม่ที่มีอยู่จริง สร้างได้ด้วยการเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง อุ้มกอดบอกรักให้นมมากที่สุด ไม่มีคำว่ามากไป และไม่มีคำว่าติดแม่ ไม่ใช่เวลามาฝึกความเข้มแข็ง เลี้ยงลูกอย่างดีที่สุดเพื่อให้ลูกไว้ใจแม่ ไว้ใจพ่อ ไว้ใจโลก ขั้นที่สอง คือ สองถึงสาม ขวบ ลูกจะสร้างสายสัมพันธ์กับแม่ แล้วทอดยาวออกไป ไกลแสนไกล นานแสนนาน ลูกเดินไปไกล หันมามองว่าแม่ยังอยู่ ลูกไปเรียนหนังสือที่ห่างไกล ไม่ต้องเหลียวมา แต่แม่อยู่ในใจ ขั้นที่สาม คือ ปลายขวบปีที่สาม สร้างตัวตน แล้วแยกตัวเองออกไปเป็นบุคคลอิสระ สายสัมพันธ์จะทำหน้าที่เสมือนสายสะดือหล่อเลี้ยงตัวตนนั้นตลอดไป ขั้นที่สี่ คือ ระหว่าง สามถึงห้า ขวบ สร้าง Self Esteem คือวัยที่มีพลังความสามารถมากที่สุด แล้วจะทดสอบพลังกับพ่อแม่ ทดสอบกติกา อะไรทำได้ อะไรทำไม่ได้ เปรียบเหมือนลูกปีนบันได ปีนทีละขั้น ดีใจ หันมามองแม่ ปีนต่อไปอีกหนึ่งขั้น ดีใจ หันมามองแม่ ปีนต่อไป คือกระบวนการสร้าง Self Esteem หนูทำได้ หนูทำเป็น หนูจะทำอีก ขั้นที่ห้า คือระหว่าง สามถึงเจ็ด ขวบ ฝึกการควบคุมตัวเอง ลูกจะพบว่าตัวตนทำตามอำเภอใจไม่ได้ มีสี่พื้นที่ที่ต้องทำ คือ ดูแลร่างกาย รอบร่างกาย บ้าน รอบบ้าน ทั้งสี่พื้นที่นี้ต้องใช้ความสามารถในการควบคุมตัวเองให้ทำได้ ขั้นที่หก คือ ระหว่าง สามถึงเจ็ด ขวบ ฝึก EF ได้แก่ การควบคุมตัวเอง บริหารความจำใช้งาน คิดวิเคราะห์อย่างยืดหยุ่น ทำได้ด้วยการทำงานด้วยมืออย่างแท้จริง ขั้นที่เจ็ด คือตั้งแต่ เจ็ด ขวบถึง ยี่สิบ ปี พัฒนาทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เด็กเข้าสู่การศึกษาเต็มรูปแบบแล้ว โรงเรียนสมัยใหม่จะรับช่วงพัฒนาทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อไป ทำบันไดเจ็ดขั้นได้อย่างไร คำตอบคือ อ่านนิทาน เล่นด้วยกัน ทำงานบ้านก็จะได้เอง หากลูกมีปัญหาสารพัดไม่รู้จะเริ่มแก้อะไร คำตอบคือ อ่านนิทาน เล่นด้วยกัน ทำงานบ้าน แล้วปัญหาสารพัดจะค่อยๆหายไปเอง หากโรงเรียนแจ้งมาว่าลูกสมาธิสั้นให้ไปโรงพยาบาล กินยา สมมุติว่ายังไม่อยากไป เพราะลูกเล็กมาก ที่ควรทำก่อนคือ อ่านนิทาน เล่นด้วยกัน ทำงานบ้าน แล้วความตั้งใจจดจ่อจะดีขึ้นได้เอง จากที่เล่ามาทั้งหมดคือรายละเอียดของบันไดเจ็ดขั้น แต่ละช่วงชั้นมิได้ตัดขาดจากกัน การเขียนตัวเลขอายุเพียงเพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจ แต่ที่จริงแล้ว พัฒนาการทั้งเจ็ดขั้นเกิดขึ้นไล่เลี่ยกัน แล้วพัฒนาไปตามลำดับขั้นด้วยความเร็วและความเร่งต่างกัน
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks